สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมา ดาวน์โหลด Joomla แล้วก็ติดตั้ง Joomla นะทุกคน Joomla ก็คือ เป็น เหมือนโปรแกรมสำเร็จรูป เหมือนเราเอาไว้สร้างเว็บไซต์อะไรแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาที่หน้าเบราว์เซอร์ใช่ไหม แล้วเราก็พิมพ์ค้นหาคำว่า Joomla แล้วเราก็ Enter นะทุกคน พอเรา Enter แล้วหน้า Joomla มันจะเข้ามาที่หน้านี้ใช่ไหม แล้วเราก็คลิกนะทุกคน อันแรกก็ได้นะ ลองเข้าไปดูก่อน ใช่แล้ว อันนี้แหละ เสร็จแล้วเราก็ ดาวน์โหลดนะทุกคน ดาวน์โหลด Joomla คลิกนะคะ มันจะมาหน้านี้ ก็คือ เราสามารถ ดาวน์โหลด แล้วเราก็นำไป ติดตั้งนะทุกคน เดี๋ยวเราคลิกดาวน์โหลดนะทุกคน มันจะมี2ไฟล์นะทุกคน มันจะเป็น Joomla 4.3.3 แล้วก็มันจะเป็นแบบอัปเกรดแพ็กเกจนะทุกคน ของ Joomla 4 นะทุกคน แล้วก็กดดาวน์โหลดไปทั้ง2อันก็ได้ ของ Joomla ของ ถ้า Joomla 4.3.3 ก็คือมันจะคลิกแล้วก็คือมาที่ ดาวน์โหลดเลยใช่ไหม แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่เป็น Joomla อัปเดตที่มันบอกว่าอัปเดตใช่ไหม แล้วก็ มันจะเข้ามาหน้านี้แล้วเราก็คลิกดาวน์โหลด now นะ คือไฟล์อ่ะมันจะเข้ามาที่เครื่องเราแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมา มันต้องแตกไฟล์นะทุกคน มันต้องแยกไฟล์ออกมา คือมันจะแสดง มันจะมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราก็แสดงทั้งหมดก็ได้ มันจะขึ้นมาที่ดาวน์โหลดให้เราดูว่า ระยะการดาวน์โหลดมันถึงไหนใช่ไหม แล้วเราก็ รอดูนะ เดี๋ยวถ้าไม่นานอ่ะ ก็คือเราเปิดไฟล์ไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดเลยก็ได้ ไฟล์ดาวน์โหลดใช่ไหม แล้วเราก็ดูนะไฟล์ดาวน์โหลดเสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จใช่ไหม สองอันเนี้ย เน็ตเราช้านิดนึงนะทุกคน แบบว่า มันก็เลย error ไปนะทุกคน มันก็เลยค้าง ไม่รู้เสียงดีหรือเปล่า เรารู้สึกว่าเสียงมันแบบก้องๆนิดหน่อย เราเอาไมค์มาแบบว่าร้อยเข้าที่ปกเสื้อ จะมีเสียงรถเข้าเป็นระยะนะทุกคน บ้านเราอยู่ใกล้ถนนมัน ไม่ได้แบบว่ากั้นเสียงด้วย เสียงบอกเลยว่าเสียงเข้าไมค์ดีมากจากรถข้างนอก แต่เสียงพูดไม่รู้ ไฟล์มันใหญ่เหมือนกันนะ อ๋อไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไฟล์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่ามันดาวน์โหลดนาน เพราะน่าจะเป็นเพราะเน็ตเรามันไม่ดีเท่าไหร่ นี่ไง ได้แล้ว เดี๋ยวแตกไฟล์ เราจะแตกไฟล์ให้ดูนะทุกคน เราต้องคลิกขวา ตอนแรกเรามาที่หน้าดาวน์โหลดใช่ไหม ไฟล์มันอยู่ในหน้าดาวน์โหลด เราก็คลิกขวา พอคลิกขวาแล้วเราก็จะ เราต้อง extra เนี่ย ตรงเนี้ย น่าจะอ่านว่า extra เราไม่แน่ใจ extract extract <laughs> ไม่ใช่ extra extract L นะทุกคน แล้วก็ extract อีกทีหนึ่ง คือที่จริงอ่ะเรา extract ไว้แล้วใช่ไหม เราแยกไฟล์ไว้แล้ว คือ2อันนี้แหละ แต่ว่า เราจะทำให้ดูนะ แล้วเราค่อยยกเลิกก็ได้ แบบมันช้าเพราะว่าคอมเราอ่ะความจำมันไม่สูงเท่าไหร่นะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวเรากดยกเลิกนะ เพราะว่าถ้ามันเสร็จอ่ะมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยไม่เสร็จมันกลายเป็นโฟลเดอร์แบบนี้ แต่ว่าถ้าเสร็จอ่ะมันก็กลายแบบนี้เลย เราก็แค่ rename นะทุกคน เรา rename เราเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อที่มัน เวลาเราพิมพ์ค้นหามันเราได้จำได้ อันนี้เราลบไปเลยนะ นี่ก็คืออันที่เรา extract ออกมาแล้ว ก็คือเราแตกไฟล์แยกไฟล์ออกมา ก็คือแบบภาษาไทยกับภาษาอังกฤษมันก็น่าจะทำนองนี้นะ แล้วก็เราก็จะย้ายไปที่ ไดซี แล้วก็มัน AppServ เดี๋ยวเรา Ctrl N ก่อน ไดซีนะทุกคน แล้วก็ AppServ มันคือฐานข้อมูลที่เราใช้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะ Copy มาวางไว้ในหน้านี้ก็คือ www เดี๋ยวเรากลับไปใหม่นะ เดี๋ยวเข้าใหม่ขั้นตอนแรก ไดซี ไดซี คือเราเลือกตรงนี้ คลิกปุ๊บ มันจะมาปรากฏหน้านี้ เราก็เลือก AppServ AppServ แล้วเราก็พอมาเข้ามาในนี้มันจะมี4โฟลเดอร์ใช่ไหม Access อะไรไม่รู้ ไม่แน่ใจ MySQL แล้วก็ PHP 7 แล้วก็ www แต่เดี๋ยวเราโฟลเดอร์เราจะเลือก www แล้วเราก็จะลากไฟล์เข้ามาวางในนี้ เพื่อว่า Joomla เราสามารถรันได้แล้วก็สามารถ ติดตั้งได้ก็คือเราจำเป็นจะต้องลากมาไว้ในโฟลเดอร์นี้ คืออันนี้เราไม่ได้ Copy มาทุกคนเราลากมาเลย ถ้าเกิดเราอยากใช้ไฟล์ใหม่ ก็คือเราอยากลบอันนี้ทิ้งแล้วก็ลบแล้วก็มาแตกไฟล์ใหม่แล้วก็มาใช้ได้ อันนี้นะทุกคนเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ เราจะไปที่ localhost นะทุกคนเพื่อติดตั้ง เราก็จะพิมพ์เข้าไปนะทุกคน localhost แล้วก็ตามด้วย Joomla ที่เราพิมพ์ไว้ เมื่อกี้เราพิมพ์ Joomla เฉยๆนะ ไม่ได้มีเวอร์ชันอะไร แล้วเราก็ enter คือขั้นตอนการติดตั้งนะทุกคน อันนี้คือการติดตั้ง Joomla 4.3.3 ก็คือ พอเรามาหน้านี้ปุ๊บ เราก็จะทำการ เลือกภาษานะทุกคน ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เราเลือกภาษาไทยนะ แล้วเราก็เลือกชื่อเว็บไซต์ เดี๋ยวเราเอาคำว่าเว็บไซต์ก็ได้ แล้วเราก็จะตั้ง กำหนดการเข้าสู่ระบบ ฐานข้อมูล ก็คือเราจะ ตั้งค่านะทุกคน เพื่ออันนี้เข้าไปแล้วมันก็ต้องตั้งค่าใช่ไหม เรารู้สึกว่าไมค์มันดังเกินไป เดี๋ยวเราขอลดเสียงหน่อย คือเราลดเสียงเฉพาะหูฟังนะทุกคน แต่ว่า ในส่วนของไมค์อ่ะเราไม่ลด เราต้องการให้มีเสียงดังอ่ะ เพราะว่า ไมค์เราเป็นแค่ไมค์หูฟังใช่ไหม มันไม่ได้เป็นไมค์แบบว่า สำหรับการใช้งานอัดเสียงอะไรแบบนี้ มันก็ไม่มีการตัดเสียง ถ้ามันตัดอ่ะ คุณภาพเสียงมันก็จะแย่ลงใช่ไหม เราก็ไม่ได้ตัด เราก็แบบว่าใช้แบบว่าสดๆ อาจจะมีเสียงแพร่เสียงอะไรบ้าง แต่ว่าคือมันจะได้ยินเสียงพูดชัด อันนี้เราลดเสียงหน่อยนึงนะ เพราะว่าอันเนี้ยเราได้ยินเสียงตัวเองในหูฟังนะ แต่เมื่อกี้เราได้ยินเสียงตัวเองในหูฟังมันดังมาก แบบดังจนปวดหูเราก็เลย ลดเสียงนิดนึง แล้วก็แต่ว่าในส่วนของไมค์อ่ะเราไม่ได้ลด เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะ อันนี้คือเราตั้งค่าไมค์นะ เราตั้งค่าแบบ เสียงแบบว่าถ้าช่วยชามรำไหกระทบกันอ่ะก็ได้ยินนะ ถึงอยู่ห่าง แต่ว่าเนี่ย เราต้องการให้เสียงพูดอ่ะเข้าไมค์ชัดๆอ่ะ เพราะว่า เราพูดไม่ค่อยชัดด้วย แล้วก็คือแบบว่าพูดเสียงไม่ดังเท่าไหร่ แต่ว่าอยากให้เสียงไมค์ชัดๆ เราก็เลยเปิดเสียงไมค์สุดนะทุกคน โอเค แต่ว่าเราอาจจะพูดหลักการไม่ถูกต้องนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบเก่งในเรื่องการใช้เสียงหรือการอัดเสียงอะไรแบบนี้ แล้วก็เราก็อันนี้กลับมาต่อนะ คือหน้าแรกก็คือ อันเนี้ย คือเราหลังจากที่เราวางแล้วใช่ไหม เราก็พิมพ์ เรามาที่แบบว่าตรง เว็บเบราว์เซอร์ คือเราจำเป็นต้องใช้เว็บเบราว์เซอร์นะ แล้วเรามาที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วเราก็พิมพ์ localhost แล้วก็ slash นะทุกคน แล้วก็ Joomla แล้วก็ enter มันจะปรากฏหน้าinstall มันเป็นหน้า index นะ หน้านี้หน้าแรกก็คือเริ่มต้นหลังจากก่อน พอวางปุ๊บ แล้วก็คือก่อนใช้งานอะไรมาต้องมาหน้านี้ โดยที่เรายังไม่ได้ติดตั้งนะทุกคน แต่ถ้าเราติดตั้งแล้วมันจะกลายไปเป็นหน้าแอดมินนะทุกคน เดี๋ยวเราเลือกภาษาปุ๊บ แล้วเราก็กำหนดเว็บไซต์กำหนดชื่อนะทุกคน แล้วเราก็คลิกตั้งค่าข้อมูลเข้าสู่ระบบ มันจะมาหน้านี้ใช่ไหมทุกคน แล้วก็เราก็ป้อนชื่อจริงสำหรับ Super User เราจะใช้ Super User ว่าอะไร เราแอดมินก็ได้นะ แอดมิน แล้วก็ เรามาบันทึกกันต่อนะทุกคน หลังจากเมื่อกี้เราเข้าหน้านู้นแล้วใช่ไหม เราตั้งชื่อเว็บไซต์เสร็จแล้ว แล้วก็เราคลิกปุ๊บ มันจะมาออกที่หน้านี้เลยนะ หน้านี้มันจะเป็นเกี่ยวกับ ข้อมูลการเข้าสู่ระบบนะทุกคน เราจะ ใช้แอดมินเพื่อเข้าสู่ระบบหลังบ้านอะไรแบบนี้ เพื่อไปจัดการข้อมูลนะทุกคน ก็คืออันนี้สำหรับป้อน username password username ของ user super user นะทุกคน ก็คือเป็นแอดมิน เราใช้เป็นแอดมินนะทุกคน แล้วก็ตั้งชื่อผู้ใช้ของคุณสำหรับระบบผู้ดูแลระบบเว็บไซต์ใช่ไหม แล้วก็แอดมินเหมือนกัน แล้วก็ลงมา ตรงนี้เราก็ เป็นรหัสผ่านนะทุกคน สำหรับsuper user แล้วก็เราก็จะมาดูอีเมลตรงนี้นะทุกคน เราก็จะใส่อีเมล เราก็พิมพ์อีเมลเข้าไปเลย หลังจากนั้นเราก็ ตั้งค่าการเชื่อมต่อ เราก็จะคลิกตรงนี้ อาจจะมีเสียงรถเข้าเป็นระยะนะทุกคน แล้วคลิกตรงนี้นะทุกคน แล้วมันก็จะมาหน้านี้ใช่ไหม แล้วเราก็จะเลือกฐานข้อมูลนะทุกคน แล้วเราก็จะใส่ localhost ใช่ไหมตรงนี้เราก็จะใส่เป็น localhost ตรงนี้ก็จะใส่เป็น root อันเนี้ยเป็นเกี่ยวกับฐานข้อมูลนะทุกคน localhost ก็คือเหมือนเป็นสำหรับที่เราลง เชื่อมต่อกับฐานข้อมูลที่เราลงมาเป็น AppServ ใช่ไหม ส่วน root นี่ก็คือเป็น username password root ที่เราลงชื่อเข้าใช้ตอนที่เราลงทะเบียน AppServ ก็คือลงทะเบียนฐานข้อมูลนะทุกคน แล้วก็ป้อนรหัสผ่านที่เราใช้นะทุกคน ของ root นะทุกคน เราก็จะใส่รหัสผ่าน ที่เราตั้งแต่แรกนะทุกคน ก็คืออันนี้เป็นรหัสผ่านของ root ที่เราบันทึกไว้ตั้งแต่แรก แต่ถ้าใครทำไม่เป็นก็คือไปดูอีกคลิปหนึ่งได้นะทุกคน มัน ถ้าเราจำรหัสผ่านที่เราบันทึกไว้ตอนแรกอ่ะไม่ได้ เราก็สามารถเข้าไปรีเซ็ตได้ ก็คือไปเปลี่ยน root ไปเปลี่ยน username แล้วก็ password คืออาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น แต่ว่าส่วนมากก็ใช้ root นะทุกคน ใช้ root แล้วก็รหัส แล้วก็มาตรงที่ป้อนชื่อฐานข้อมูล แล้วก็สร้างฐานข้อมูลขึ้นมานะทุกคนว่าเราจะใช้ชื่ออะไร แล้วก็ใช้อันเดิมนะทุกคน ชื่ออันนี้ที่มันมีให้เราอยู่แล้ว แล้วก็ อันนี้ก็มันจะขึ้นเป็นแบบสุ่มนะทุกคน แต่ว่าตรงนี้เรา ตรวจสอบสิทธิ์แบบสองทาง ตรวจสอบสิทธิ์แบบทางเดียว อันนี้เราไม่ได้ ใส่นะทุกคน ลองใส่ไปก็ได้นะ ลองดูว่ามันจะขึ้นอะไร มันจะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหม แต่เราไม่ได้ใส่นะทุกคน แล้วก็ติดตั้งจูมล่านะทุกคน แล้วก็คลิกตรงนี้เลย มันจะทำการประมวลผลก็คือกำลังสร้างอยู่นะทุกคน เราต้องรอแป๊บหนึ่ง อยากให้ทุกคนเข้ามาดูกันเยอะๆ เพราะว่าเราแบบว่า ตอนนี้ผู้ชม ผู้ติดตามอะตอนนี้ประมาณเกือบ500ใช่ไหม400กว่า ก็คือถ้าแบบว่าวันไหนเราถึงพันก็คือเราจะได้เปิดรับรายได้ เราก็จะได้มีแบบว่ากำลังใจทำต่อไปนะทุกคน คือคลิปเราอาจจะแบบว่าแบบบางคนอาจจะคิดว่ามันไม่ดีกากอะไรแบบเนี้ย แต่เราก็พยายามนะทุกคน เราก็แบบว่าบางทีหัวเราอาจจะแบบสมัยเก่าไปนิดนึง แล้วเราก็ไม่ได้แบบ ความสามารถไม่ได้เยอะมากใช่ไหม เราก็ต้องทำในสิ่งที่เราพอทำได้ แล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะทุกคน โอเค แล้วเราก็หลังจากมันบันทึกเว็บไซต์แล้ว มันก็บันทึกแล้วใช่ไหมอันเนี้ย มันบอกว่า ยินดีด้วย ทำการสร้างเว็บไซต์จูมล่าของคุณเสร็จแล้ว ก็คือพร้อมใช้งานแล้ว เราคลิกตรงนี้ มันบอกตั้งค่าภาษาใช่ไหม เราก็เข้ามาดูได้นะ เราก็ลองติ๊กภาษาไทยนะ แล้วก็ติดตั้งภาษาที่เลือก เดี๋ยวลองดูนะว่าพอติดตั้งแล้วมันจะเข้าไปใช้ได้ไหมอะไรยังไง เพราะว่า ในส่วนของ Joomla มันจะเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม แล้วเราก็ จะใช้งานทำงานมันจะเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นตัวที่ ของตัวอัปเดตใช่ไหม ก็คือมีการใช้ภาษาไทยได้ นี่ไง พอเราเลือกติดตั้งภาษาไทยปุ๊บ มันจะมีการ Joomla ได้ติดตั้งภาษาต่อไปนี้เรียบร้อยแล้ว โปรดเลือกภาษาที่คุณต้องการ ในการเป็นผู้ดูแลระบบของ Joomla เราก็เลือกภาษาไทยได้นะทุกคน แล้วก็มันจะมีข้างล่าง Joomla ติดตั้ง แล้วก็ส่วนของหน้านะทุกคน Joomla คุณต้องการเลือกภาษาอะไรนะ อังกฤษหรือว่าไทย เราก็ใช้ภาษาไทยนะทุกคน แล้วเราก็บันทึกตั้งเป็นค่าเริ่มต้น ทีนี้ Joomla จะเป็นค่าเริ่มต้นให้เรา เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วเราก็เลื่อนมาดูข้างล่างนะทุกคน มันจะมี การแนะนำการตั้งค่าเว็บไซต์PHP สำหรับการเข้าถึงของ Joomla อย่างสมบูรณ์ เราก็จะไปเปิดที่เว็บไซต์ เดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปดูนะ มันมี2ตัวเลือก อันนี้ก็คือเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์โดยที่เราถ้าสมมุติว่าเราพิมพ์อ่ะ เราก็จะพิมพ์แค่ localhost slash แล้วก็ Joomla แล้วก็ slash ใช่ไหม แล้วก็ enter มันก็จะมาที่หน้านี้ก็คืออันนี้เว็บไซต์ที่สร้างจาก Joomla ก็คือ เป็นในส่วนของเว็บไซต์ ที่ว่าเอาไว้เผยแพร่ แต่เดี๋ยวเรากลับไปนะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นในส่วนที่ว่า สำหรับแอดมิน เดี๋ยวเราจะดูนะว่าเราต้องพิมพ์ยังไง อันนี้เราจะ localhost slash Joomla แล้วก็ slash เราพิมพ์ administrator นะทุกคน มันก็จะเข้ามาที่ เดี๋ยวเอาใหม่นะ มันต้องมาที่ administrator อ๋อ ถ้าไม่ได้นั้นเดี๋ยวเราดูนะว่ามันไม่ได้เพราะตรงไหน เพราะว่า บางครั้งอ่ะมันก็ เดี๋ยวเราดูนะ เรา Joomla ออกนะ อ๋อ เรารู้แล้ว Joomla เรา ชื่อ อันนี้ก็คือ เราต้องพิมพ์ว่า localhost slash Joomla ก็คือเป็นชื่อโฟลเดอร์นะทุกคนที่ตอนเราสร้าง ตอนที่เราเขาเรียกว่าอะไร ตอนที่เรา rename แล้วก็ copy ไปวางใน World Wide Web อะเราตั้งชื่อว่า Joomla นะ เราไม่ได้มีสีเมื่อกี้เราเข้าไม่ได้เพราะว่ามัน มีสีใช่ไหม เราก็ต้องเข้ามาที่ localhost slash Joomla แล้วก็ slash administrator นะ แล้วก็ index php .php นะ อันนี้ภาษาอังกฤษเราไม่ได้แม่นนะทุกคน แต่ว่าทุกคนสามารถดูได้นะว่ามันพิมพ์ว่าอะไรก็คือ เดี๋ยวถ้ามองไม่เห็น เดี๋ยวเราจะพิมพ์ข้างล่างให้อีกทีหนึ่งคำว่าอะไรใช่ไหม แล้วมัน ถ้าเสียงไม่ค่อยนั้นก็ขออภัยด้วยนะทุกคน เพราะว่าเรา ไมค์เรามันแบบว่าใช้ไมค์หูฟังนะทุกคน แบบว่าเอามาติดที่อกเสื้อปกเสื้อนะทุกคน มันจะเข้ามาหน้า index ของ หลังบ้านก็คือ มันเป็นสำหรับการผู้ดูแลระบบ ก็คือสำหรับเราที่เอาไว้สำหรับสร้าง Joomla หรือว่า add extension เข้ามาสำหรับใช้ในระบบใช่ไหมทุกคน อันนี้ก็คือมันจะเข้ามาที่หน้านี้ เดี๋ยวเราขออนุญาตนะไปดูว่าที่เรา บันทึกหน้าจอมันกำลังทำงานปกติไหม โอเค เพราะว่าเรากลัวว่าเราพูดอะไปจนเสร็จแล้ว แล้วมันไม่บันทึก เราก็เลยระแวงนิดนึง อันเนี้ยพอเรามาที่หน้านี้เราพิมพ์แบบนี้เข้าไปปุ๊บ เราก็จะมาที่หน้านี้ พอมาที่หน้านี้ปุ๊บ เราก็จะใส่รหัสนะทุกคน ก็คือตอนที่เราสมัครมันก็จะมีแอดมินใช่ไหม เราก็ใช้แอดมิน แล้วก็รหัสสำหรับที่เราใช้ อันนี้จะเป็นsuper user ใช่ไหมสำหรับผู้ดูแลระบบ แล้วเราก็มาดูค่าพื้นฐานนะทุกคน เราลองดูนะ ถ้าเราใช้ภาษาไทยปุ๊บ ตอนเราเข้าไปใช้งานมันจะยังเป็นภาษาไทยไหม แล้วเราก็เข้าสู่ระบบ มันเป็นภาษาไทยนะทุกคน อันนี้ถ้าเราอยากจะเข้าไปชมเว็บไซต์ที่เรา อัน Joomla นี่แหละ ที่เราว่าใช้แล้วใช่ไหม มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้ นี่ไง เว็บไซต์ เราคลิกขวาก็ได้แล้วเราก็เปิดไป มันก็จะปรากฏหน้าที่เราเปิด โอเคนะ ส่วน หน้านี้ก็คือเป็นหน้าทั้งหมดนะทุกคน มันเป็นหน้าแรกของการจัดการก็คือเป็นหน้า dashboard นะทุกคน ที่จะมี site system หรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะทุกคน ไว้สำหรับให้เราเลือกหรือว่าจัดการนะทุกคน เดี๋ยวเราเข้ามาดู ในส่วนอื่นนะทุกคน ถ้าเป็นเนื้อหามันก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้ามาดูนะ เนื้อหาหมวดหมู่ เนื้อหาเด่น field กลุ่ม field media โมดูลเว็บไซต์ โมดูลผู้ดูแลระบบ เดี๋ยวเราเข้าไปในโมดูลผู้ดูแลระบบก่อนนะ ลองเข้าไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้มันจะเป็นภาษาไทยหมดเลย เพราะว่าเรากำหนดตั้งค่าการใช้งานเริ่มต้นเป็นภาษาไทยใช่ไหม บางคนอาจจะแบบว่าเคยใช้ที่อาจารย์สอนมันเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าแบบว่าเคยใช้ภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้เราเข้ามาใช้ภาษาไทยก็ได้ เราเข้ามาให้ดูว่าหลังจากเราติดตั้งมันมีอะไรบ้างเท่านั้นนะ วันนี้เรายังไม่ได้สร้างเมนู เดี๋ยวถ้าสร้างเมนู เดี๋ยวเราจะสร้างคลิปหน้าหรือว่าเรา add extension เข้ามายังไงอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราจะดูคลิปหน้านะทุกคน อันนี้ก็คือโมดูลในที่มันมีให้เราเลือกนะทุกคน เราลองคลิกดูไหมว่าถ้า เราเลือกโมดูลแล้วมันจะไปขึ้นที่ไหน มันจะมาขึ้นยังไง เนี่ยเราคลิกเข้ามาในโมดูลสมาชิกนะลอง มันจะขึ้นว่าอะไร สมาชิกที่จะแสดง ชื่อ วันที่เผยแพร่ หน้าแรกชื่อใช่ไหม แล้วก็เราลองใส่ไปดูนะ เดี๋ยวพิมพ์แล้วก็แบบว่า เวลามันไปปรากฏมันจะไปปรากฏที่ไหน อันนี้เป็นวันที่เผยแพร่นะทุกคน เราก็ลองเข้ามาใช้ดู แล้วก็ อันนี้เราจะบันทึกและปิด ลองดูนะ แต่ว่ามันยังไม่ขึ้นตอนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะว่ามันไปขึ้น โมดูลจะขึ้นไหมอะไรเงี้ย แล้วนี่ไงโมดูลสมาชิก โมดูลของสมาชิกนะ มัน สถานะมันยังไม่กาติ๊กนะทุกคน มันยังไม่กาถูก เราปิดไปก่อนนะไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูโมดูลนะทุกคนว่า เดี๋ยวเราลบหน้านี้ ลบได้ไหมเราก็ อันนี้เราก็ยังต้องศึกษาอยู่นะทุกคน เพราะว่าแบบว่า อันนี้คือโมดูลที่มันมีอยู่นะทุกคน แต่เราไปดูในส่วนอื่นด้วยละกัน คืออันเนี้ยวันนี้เราจะเข้ามาดูก็คือหลังจากเราติดตั้งแล้วมันจะมีอะไรบ้างใช่ไหมทุกคน อันนี้ส่วนเสริมใช่ไหม ถ้าเป็นภาษาอังกฤษextension รู้สึก ก็คือมันเป็นการ ลองคลิกเข้าไปดู ก็คือเป็นการเพิ่ม ไฟล์หรือว่าอะไรบางอย่างเข้ามาในนี้นะทุกคน อันนี้ติดตั้งจากโฟลเดอร์ก็คือติดตั้งจากโฟลเดอร์ Joomla แล้วก็อันนี้ใช่ไหม คือมันมีแบบว่าให้เรา คือเราอัปโหลดไฟล์อัปโหลดอะไรเข้ามาใช่ไหม แล้วเราก็ มันจะทำการให้เราใช้ เหมือน template ใช่ไหม เราก็ต้องอัปโหลดขึ้นมาเหมือนกันอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราก็ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะทุกคน คลิปนี้ส่วนมากก็จะเป็นที่เน้นหลักๆก็คือการดาวน์โหลด Joomla เราสามารถดาวน์โหลดได้จากที่ไหน 2 วิธีการติดตั้งตั้งแต่ขั้นเริ่มต้น จนถึงว่าเรา มาเห็นภาพรวมก็คือวิธีการติดตั้งทั้งหมด ตั้งแต่วิธีการวางไฟล์วางไปไว้ที่โฟลเดอร์ไหน ก็คือ วันนี้ก็คือ เท่านี้นะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ